มันเขาขอลงอ่ะ เอามันจะดีกับเขาพักหัวแล้วเนาะ ทำเมินนี่ซึ่งเมินนั่นหมดแล้ว เดี๋ยวพูดเขาว่า
รอบหน้าเอารถ
รถถนนมันรถต่อโซ่
นั่นกะ ใจตำรวจตุ๊กนะ
คือมันเปิด 100% กำลังมันย่างได้
เขาเป็นแหละ
ได้ มาสัมภาษณ์แล้วก็สัมภาษณ์
พี่อ๋องเชิญครับ
ตามที่เป็นข่าวครับคลิป เราไม่อาบน้ำที่ไป สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนครับที่ไป เที่ยวเพชรบูรณ์นะครับ ก็ สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ สำนักงานแห่งชาติก็เลยได้มีสั่งการให้ทุกโรงพักใน ทุกโรงพักได้ทำการกวาดล้างกวาดขันครับรถที่ ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนรถแต่งซิ่งที่ก่อความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ก็เริ่มระดมกวาดล้างแต่ที่ 10 ถึง 20 เดือนนี้นะครับ ซึ่งผลการบัตรของสภ.เชียงคำก็ปรากฏตามที่ ได้พี่น้องประชาชนได้เห็นนี้นะครับ ก็ขอฝากไว้ว่า ช่วยดูแลบุตรหลาน อย่า คึกคะนองครับแต่งรถแต่งซิ่งตามที่ปรากฏตามข่าวก็ปรากฏแล้วว่าศาลได้ลงโทษจริงๆนะครับมีโทษจำคุกมีโทษปรับแล้วก็ ริบรถของกลางด้วยนะครับยึดรถของกลางครับก็ขอฝากไว้ว่าไม่คุ้มนะครับขอให้ปฏิบัติตามกฎหมายจราจรเพื่อความปลอดภัยของตนเองและ ผู้ใช้รถถนน ทุกผู้ร่วมทางนะครับ